ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าพี่จะมาสอนตั้งค่าตามคนดังนะครับเนาะที่หลายๆคนขอมานะครับก็คือเป็นตั้งค่าของ RUOK นะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนขอมานะครับอยากให้สอนตั้งค่านะครับเนาะแล้วก็อยากให้พี่นะครับเนาะสอนตั้งค่าแบบว่าให้ดึงหัวคมๆหน่อยนะครับเนาะเหมือนคนดังหน่อยนะครับพี่ก็เลยแบบว่าเอาตั้งค่า RUOK มาให้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นคนดังนะครับเนาะระดับต้นๆแล้วก็เป็นสายไฮไลท์ด้วยนะครับเนาะแล้วก็หลายคนนะครับเนาะอยากได้ตั้งค่ามากๆเลยนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะเอามาให้ละกันนะครับเนาะสำหรับตั้งค่าของ RUOK นะครับเพราะว่าหลายๆคนก็คอมเมนต์มานะครับเนาะว่าอยากให้พี่นะครับเนาะหาตั้งค่าของ RUOK นะครับเนาะก็คือแบบว่าของ RUOK มาให้หน่อยนะครับเนาะแล้วก็หาของหลายๆคนมาให้นะครับแต่วันนี้เอาของ RUOK ไปก่อนนะครับเนาะส่วนของคนอื่นเดี๋ยวพี่จะหามาให้แบบเรื่อยๆแล้วกันนะครับเนาะถ้าอยากได้ตั้งค่าคนไหนนะครับก็ขอมาได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะไปหามาให้นะครับเนาะหรือว่าคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของรหัสฟรีๆหรือเปล่านะครับเนาะถ้าอยากได้ในส่วนของรหัสฟรีๆนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเข้ามาดูคลิปนี้นะครับเนาะอย่าลืมกดติดตามด้วยละกันนะครับเพราะว่าถ้ามีคนติดตามพี่นะครับครบ สามแสน คนเมื่อไหร่นะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจะมีการแจกรหัสแบบฟรีๆนะครับถ้าอยากได้นะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับเนาะประมาณห้าร้อยกว่าคนนะครับเนาะก็ถึงแล้วนะครับก็ฝากหน่อยละกันนะครับเนาะมาเรามาเริ่มตั้งค่ากันเลยดีกว่านะครับเนาะก็คือสำหรับการตั้งค่านะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าจะเริ่มจากการตอบสนองนะครับเนาะเพราะว่าการตอบสนองนะครับเนาะจะเป็นใจหลักนะครับเนาะที่แบบว่าตั้งค่านะครับเนาะในส่วนของการดึงหัวนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับวงน้องพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่า RUOK นะครับเนาะเขาเล่นในคอมนะครับแต่วันนี้นะครับเนาะพี่จะสอนตั้งทั้งในคอมแล้วก็ปรับเปลี่ยนใช้ได้ในมือถือนะครับเนาะใครที่แบบว่าเล่นในมือถือนะครับเดี๋ยวพี่จะสอนปรับเปลี่ยนนะครับเนาะทำยังไงถึงให้ใช้ได้นะครับเนาะในมือถือนะครับก็จะประมาณเลยครับเนาะก็คือ RUOK นะครับเนาะอันแรกนะครับเขาใส่หนึ่งร้อยนะครับเนาะก็เป็นหนึ่งร้อยเต็มนะครับเนาะอันนี้นะครับสามารถปรับได้ทั้งในคอมและในมือถือนะครับเนาะสำหรับหนึ่งร้อยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ามือถือนะครับเนาะก็สามารถปรับได้ประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าสามารถปรับได้หนึ่งร้อยนะครับเนาะเพราะว่าถ้าไม่ปรับหนึ่งร้อยนะครับเนาะเล่นไม่ได้แน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับใครนะครับที่เล่นในคอมก็ปรับหนึ่งร้อยได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าจะเหมือน RUOK เลยนะครับเนาะส่วนคนที่เล่นในมือถือนะครับก็สามารถปรับหนึ่งร้อยได้เหมือนกันนะครับเนาะเพราะว่าจะดีที่สุดนะครับเนาะถ้าปรับหนึ่งร้อยในมือถือนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็อันต่อมานะครับเนาะจะเป็นทางด้านของกล้อง Red Dot นะครับเนาะกล้อง Red Dot RUOK ปรับอยู่ที่ห้าสิบนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าถ้าเล่นในคอมนะครับเนาะก็ถือว่าดีมากๆนะครับเนาะแต่เล่นในมือถือนะครับก็ถือว่า ดีนะครับเนาะแต่ยังไม่สุดนะครับวงน้อง เดี๋ยวพี่จ้านะครับเนาะก็คือปรับเปลี่ยนตอนท้ายให้ละกันนะครับว่าต้องปรับประมาณไหนนะครับเนาะสำหรับมือถือถึงจะเล่นดีนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะก็ถือว่า RUOK นะครับปรับอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับเนาะสำหรับกล้อง Red Dot นะครับเนาะถ้าถามว่าในมือถือฝืนเล่นได้ไหมนะครับก็สามารถเล่นได้อยู่นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะจะเป็นทางด้านของ scope คูณสองนะครับน้องพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่า scope คูณสองนะครับเนาะสามารถตั้งได้นะครับเนาะในคอมนะครับแต่มือถือนะครับเนาะก็ตั้งได้นะครับแต่เล่นยากมากๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเล่นไม่ได้นะครับเนาะก็คือเล่นได้อยู่นะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ RUOK นะครับเนาะพี่จะตั้งตาม RUOK ก่อนนะครับเนาะก่อนที่แบบว่าจะสอนปรับเปลี่ยนใช้ในมือถือนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็ scope คูณสี่นะครับเนาะสำหรับ scope คูณสี่ก็เหมือนกันเลยนะครับเนาะก็คือแบบว่า RUOK นะครับเนาะก็คือเขาตั้งแบบว่าเสมอกันนะครับเนาะก็อยู่ที่ สามสิบนะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเท่าๆกันเลยนะครับสำหรับการตั้งค่านะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็อันต่อมานะครับเนาะจะเป็นทางด้านของลำกล้อง sniper นะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าลำกล้อง sniper นะครับเนาะก็คือสามารถตั้งได้นะครับเนาะทั้งในมือถือแล้วก็ในคอมนะครับเนาะสำหรับ RUOK นะครับเขาจะตั้งอยู่ที่ สี่สิบ นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า สี่สิบ นะครับในมือถือก็สามารถเล่นได้นะครับเนาะแล้วก็ในคอมก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถเล่นได้ทั้งสองนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็อันต่อมานะครับเนาะจะเป็นทางด้านของมุมมองอิสระนะครับเนาะสำหรับมุมมองอิสระนะครับพี่ขอบอกเลยครับว่าสามารถตั้งได้ทั้งในมือถือและทั้งในคอมนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ามือถือก็สามารถตั้งได้นะครับเนาะแล้วก็ในคอมก็สามารถตั้งได้นะครับเนาะสำหรับมุมมองอิสระนะครับเนาะก็คือจะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับตั้งค่าของ RUOK นะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าผิดพลาดประการใดนะครับเนาะหรือว่าไม่ถูกอะไรนะครับก็ขอโทษขออภัยด้วยละกันนะครับเนาะก็คือหามาได้นะครับเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับตั้งค่าของ RUOK นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับว่าถ้าคนไหนอยากตั้งตามก็สามารถไปตั้งตามกันได้นะครับเนาะจะเป็นประมาณเลยครับเนาะแต่ถ้าเราอยากปรับเปลี่ยนนะครับเนาะให้ใช้ในมือถือได้นะครับเนาะหรือว่าจะตั้งค่าในมือถือนะครับเนาะให้มันดีกว่านี้นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะสามารถเล่นในมือถือได้นะครับเนาะแล้วก็เล่นในคอมได้นะครับสำหรับตั้งค่าของ RUOK นะครับเนาะแต่ในมือถือนะครับเนาะจะช้านิดนึงนะครับเนาะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับเนาะก็คือดีแต่มันจะช้านิดนึงนะครับเนาะก็เลยแบบว่าจะปรับให้มันสมดุลแล้วกันนะครับเนาะให้มือถือเล่นได้นะครับผมน้องเออก็จะประมาณเลยครับเนาะก็ถือว่าพี่จะตั้งประมาณนี้นะครับเนาะก็คือกล้อง red dot นะครับพี่จะใส่อยู่ที่ เก้าสิบ นะครับเนาะแล้วก็ scope คูณสองอยู่ที่ แปดสิบ นะครับเนาะ scope คูณสี่อยู่ที่ เก้าสิบห้า นะครับเนาะแล้วก็อันนี้นะครับปรับลงมานะครับมุมมองอิสระนะครับเนาะก็อยู่ที่ สี่สิบ นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นทางด้านของ option นะครับเนาะสำหรับ option นะครับหรือว่า การยิงนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าการยิงนะครับเนาะก็อยู่ที่ช่วยเล็งนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าการยิงอยู่ที่ช่วยเล็งนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับเนาะแล้วก็ปุ่มยิงซ้ายนะครับเนาะให้แบบว่าแสดงตอน scope นะครับเนาะแล้วก็แบบเร็วนะครับให้เราเปิดนะครับเนาะแล้วก็เปลี่ยนอาวุธด่วนให้เปิดนะครับเนาะแล้วก็ reload อาวุธด่วนนะครับเนาะอันนี้นะครับปกติจะได้เปิดนะครับเนาะแต่พี่ไม่ชอบก็เลยแบบว่าปิดป้ายนะครับเนาะถ้าใครเล่นในมือถือหรือว่าเล่นในคอมเนาะถ้าชอบตรงนี้นะครับก็สามารถเปิดได้นะครับเนาะแล้วก็สถานะการ reload นะครับเนาะอันนี้เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับเนาะพี่ก็จะเปิดนะครับเนาะแล้วก็มุมมองอิสระนะครับเนาะพี่เปิดนะครับเนาะแล้วก็ โดดนะครับเนาะก็พี่จะเปิดนะครับเนาะแล้วก็วิ่งนะครับเนาะพี่จะเปิดนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับวงเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือเป็น option ต่างๆนะครับเนาะแล้วก็มาอยู่ที่ขนาดปุ่มยิงนะครับเนาะสำหรับขนาดปุ่มยิงนะครับวงน้องจะตั้งอยู่ที่ห้าสิบแปดนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะก็คือตั้งอยู่ที่ห้าสิบแปดเท่านั้นนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ขนาดปุ่มยิงนะครับเนาะในมือถือนะครับก็สามารถตั้งได้เลยนะครับเนาะประมาณห้าสิบแปดนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแต่ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเล่นในคอมนะครับเนาะสำหรับในคอมก็สามารถตั้งได้นะครับเนาะแบบว่ามี ดี พี ไอ เมาส์นะครับเนาะก็สามารถตั้งได้เลยนะครับเนาะชอบลื่นชอบเร็วชอบดึงหัวอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถตั้งได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องแต่ในมือถือนะครับเนาะต้องได้ตั้งอยู่ที่ห้าสิบแปดเท่านั้นนะครับเนาะถึงจะดีนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถตั้งได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับเนาะสำหรับใครนะครับที่แบบว่าเล่นในมือถือ iOS ก็สามารถตั้งได้นะครับเนาะเล่นในมือถือ Android ก็สามารถตั้งได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็แบบว่าเป็นเทคนิคลับนะครับเนาะหรือว่าเป็นปุ่มต่างๆนะครับที่หลายๆคนยังไม่รู้นะครับเนาะวันนี้พี่เอามาให้แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องสำหรับการตั้งค่านะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ครับน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรดีนะครับเนาะพี่ไปลองดึงหัวมาแล้วนะครับเนาะก็เข้าหัวนะครับเนาะดึงไปสิบนัดเข้าหัวแปดนะครับน้องก็ถือว่าอยู่ในแบบว่าค่อนข้างดีเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็อันต่อมานะครับเนาะสำหรับกราฟิกนะครับน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่า อาร์ ยู เค นะครับเนาะเขาปรับสุดอยู่แล้วนะครับเนาะแล้วก็ปรับสุดทุกอย่างนะครับเนาะแต่ถ้าเราอยากให้มันเข้ากับมือถือของเรานะครับเนาะก็ปรับให้ smooth นะครับเนาะก็คือปรับเข้าแบบว่าหรือว่าปรับให้มือถือเรารับได้นะครับเนาะจึงไม่ lag นะครับเนาะแล้วก็สามารถเล่นได้แบบปกติแล้วก็ดึงหัวง่ายนะครับเนาะก็คือถ้าคนไหนมีแรมประมาณสามหาสี่นะครับเนาะก็ปรับเป็นราบลื่นนะครับมีแรมหาหกหาสิบสองนะครับเนาะก็ปรับเป็นมาตรฐานนะครับเนาะมีแรมหาสิบสามหาสิบหกนะครับเนาะก็ปรับเป็นขั้นสูงได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะส่วนเรื่อง ดี พี ไอ ถ้าคนไหนอยากตั้งนะครับเนาะก็คือ ถ้า iOS นะครับเนาะตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเนาะส่วน Android นะครับตั้งอยู่ที่เก้าร้อย ดี พี ไอ นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับสามารถไปตั้งกันได้นะครับเนาะสำหรับเรื่อง ดี พี ไอ นะครับเนาะถ้าคุณไหนถามพี่มานะครับเนาะก็ถือว่าตั้งค่าทั้งหมดนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับใครที่แบบว่าอยากตั้งค่าตามนะครับก็สามารถตั้งค่าได้เลยนะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือสามารถตั้งได้ทั้งในคอมและในมือถือใครที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับเนาะก็สามารถตั้งตามได้นะครับก็ถือว่าประมาณนี้เลยนะครับก็หาข้อมูลมาได้ประมาณนี้นะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันถ้าอยากได้ตั้งค่าคนไหนนะครับก็ บอกมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปหามาให้นะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับเนาะถ้าอยากสนับสนุนไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับ เพียงแต่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยละกัน ถ้าอยากได้รหัสฟรีๆนะครับ เพราะว่าถ้าครบ สามแสน คนติดตามเมื่อไหร่นะครับ จะมีการแจกรหัสแบบฟรีๆนะครับ ก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะก็เป็นคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย